อยากเรียนถามท่านว่านอกจากกรณีมาตรา 140 ที่ว่าที่อยู่ในเขตที่ท่านอธิบายเนี่ยมีผู้ใดที่สามารถที่จะยื่นหนังสือต่อกกต.เพื่อให้จัดให้มีการเปิดหีบบัตรลงคะแนนได้บ้าง
มันมีกระบวนการอยู่แล้วครับและก็ ในพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส ประชาชนที่อยู่ในเขตเลือกตั้งสสที่อยู่ในเขตเลือกตั้งพรรคที่อยู่ในเขตเลือกตั้งก็สามารถที่จะทำหนังสือตรงถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งดำเนินการได้อยู่แล้วครับ
ขออนุญาตครับ นอกจากบุคคลที่ท่านกล่าวอ้างแล้วมีบุคคลผู้ใดประชาชนโดยทั่วไปที่รู้เบาะแส
ไม่ได้ครับ
ผมอ่านให้ฟังนะครับมาตรา
นอกเขตไม่ได้ครับ
136 ในกรณีที่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า ผู้ใดเสนอให้สัญญาให้ หรือ จัดเตรียมการเพื่อจะให้เงินทรัพย์สินประโยชน์อย่างอื่นทั้งนี้เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงสมัคร ลงคะแนนให้เนี่ย กับคณะกรรมการเนี่ยจะต้องสืบสวนสอบสวน
มาตราไหนครับพี่มาตรา137หรือเปล่า
136ครับ
136หรือ137
136 ครับ
อันนี้สัญญาว่าจะให้ใช่ไหม
หรือประโยชน์อื่นใดครับ
ถ้าอันนี้คือสัญญาว่าจะให้สัญญาว่าจะให้ก็คือกรณีการสัญญาว่าจะให้
หรือ
ไม่ว่าคุณสัญญาว่าจะให้หรือไม่ให้หรือให้ก็ตาม73วงเล็บ5ก็จะอยู่ในประเภทที่ว่าผู้ที่สมัครหรือผู้ที่พบเห็นหรือประชาชนทั่วไปสามารถแจ้งได้ครับ
แต่ในกรณีที่มีการแจ้งเบาะแสว่ามีการเลือกตั้งไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม
แจ้งได้ครับเพราะ
กฎหมายไม่ได้กำหนดให้เฉพาะในเขตเลือกตั้งนั้นผู้ยื่น
อันนี้ที่ผมหมายถึงก็คือว่ากรณีการร้องนับคะแนนใหม่
ก็ที่เขายื่นกันเนี่ยเพื่อให้นับคะแนนใหม่
ก รณีการร้องนับคะแนนใหม่ตามมาตรา140
นั่นแหละเพื่อเป็นการให้นับคะแนนใหม่
กรณีการนับคะแนนใหม่
หนึ่ง เรา
กรณีการนับต้องแยกให้ออกนะครับกรณีการนับคะแนนใหม่กับกรณี มีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งไม่ว่าสัญญาว่าจะให้หรือให้ ไอ้นั้นจะอยู่ในมาตรา73วงเล็บ5
พวกเราสงสัยว่าการนับคะแนนเนี่ยมันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม
ครับ
จึงอยากที่จะให้มีการเปิดรับหีบบัตรลงคะแนนทั้งนี้
ต้ อง
เดี๋ยวขออธิบายก่อนเหตุผล
ได้ครับได้
ทั้งนี้เพราะ ที่ประกาศไว้นะ หน่วยเลือกตั้งนั้นสส 5/18 นั้นที่ว่าจำนวนคะแนนที่เลือกนั้นนะมันตรงกับ ที่ มีการประกาศ ของกกต.
ตรง
ในยอดของคะแนนรวมตอนนี้
ไม่ หมายถึง
กกต.ไม่ได้ประกาศคะแนนเป็นหน่วยเขตเลือกตั้งนะครับ
อ๋อ พี่กำลังรวมว่าพี่กำลังรวมหมายความว่าคะแนนไม่ตรงกับที่จดไว้ในกระดานกระดาษ
ใช่
กับกรณีบัตรจริง
ครับแล้วเรายังไม่แน่ใจว่าไอ้กระดาษทำนาว คะแนนเนี่ยสส 5/18 เนี่ยมันจัดทำ3ชุด
อืม
ชุดที่1เก็บไว้ที่ในหีบบัตรลงคะแนน
อืม
ชุดที่2เป็นสีฟ้าเก็บไว้ที่ประกาศหน้าหน่วย
ครับ ครับ
อีกชุดหนึ่งส่งไปให้กรรมการเขตเพื่อบันทึกลง
อืม ครับพี่
คะแนนให้กกต.ประกาศลงลึกกันว่าเรายังไม่ทราบว่า
และ จะ ให้ทำ ครับ
ไอ้บัตรทั้ง3ใบเนี่ยมันถูกต้องตรงกันหรือเปล่า
ก็
เปลี่ยนได้เป็นเหตุผลที่ผมสงสัยเดี๋ยวขออนุญาตเหตุผลที่ผมสงสัยเพราะ
ครับเชิญ
แบบฟอร์ม 25/18 ที่ประกาศคะแนนนี่นะครับมันไม่ได้ run number ไว้ มันเป็นเล่มๆฉีกเอาอันนี้มาฉีกไปเขียนใหม่ก็ยังได้เลยมันจึงเป็นที่ข้อสงสัยครับ
ก็เป็นหน้าที่ที่ผมกราบเรียนนะครับว่าก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และก็ ในกรณีของการเห็นการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมตามมาตรา 73 พี่น้องประชาชนก็สามารถแจ้งเบาะแสให้กับ กกต.ได้และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามประเด็นนี้ตรวจจับได้นะครับท่านแจ้งท่านตรวจจับได้และกกต.ตรวจจับได้และมีผู้กระทำผิด กกต.ก็มีรางวัลให้1 ล้านบาท
ครับขอบคุณครับที่ท่านบอกว่า บุคคลอื่นสามารถแจ้งเบาะแสได้และในขณะเดียวกันวันนี้
ไม่ต้อง พี่ต้องแยกประเด็นให้ชัดนะครับ
บุคคลอื่นสามารถแจ้งเบาะแสได้เพื่อให้กกต.ตรวจสอบเปิดหีบบัตรลงคะแนนไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสสในพื้นที่หรือผู้ใช้สิทธิ์ในท้องที่นี่ประเด็นที่หนึ่ง
แยกประเด็นให้ชัด ไม่